ก็ถือว่าไม่ชันมากครับถ้าชันกว่านี้นี่ขึ้นไม่ได้แน่นอนครับ อยู่ในป่าอะไรอย่างนั้นนะครับ อือหือ ตอนนี้ตอนเช้านะครับสักพักสายๆเนี่ยมันก็จะหายไปนะครับ สวัสดีครับในคลิปนี้เนี่ยผมก็จะขับรถมาดูทะเลหมอกนะครับ ก็เห็นแวบๆอยู่ทางฝั่งด้านขวามือทางฝั่งทิศตะวันตกทางนู้นนะครับแต่ว่า อยู่ตรงนี้จะมองไม่เห็นนะครับเดี๋ยวผมต้องขึ้นผาสูงนี้ไปข้างบนนู่นก่อนนะครับเพื่อที่จะมองเห็นชัดๆนะครับ โอ้โห ลมแรงสุดๆนะครับแล้วก็ ตรงนี้เนี่ยมันจะเป็น ผาดิ่งแบบนี้นะครับขึ้นไม่ได้นะครับต้อง เลาะๆไปฝั่งด้านนี้ก่อนนะครับ โอ้โห แต่อยู่นี่ก็เห็นหมอกแวบๆอยู่ทางฝั่งด้านนู้นแล้วนะครับ โอเค ต้องรีบขึ้นข้างบนนะครับ เผื่อเดี๋ยวอาจจะอย่างนั้นนะครับเดี๋ยวอาจจะ ทะเลหมอกอาจจะหายไปสักก่อนนะครับ โอ้โห เฮ้ย เป็นพวกหินผาอะไรอย่างนี้เลย นู่นเลยทะเลหมอกโอเค รีบขึ้นก่อนดีกว่านะครับ ไม่รู้จะขึ้นได้หรือเปล่านะครับแบบนี้เลย มันจะถล่มมาหรือเปล่าไม่รู้เลยนะครับ ก็ถือว่าไม่ชันมากครับถ้าชันกว่านี้นี่ขึ้นไม่ได้แน่นอนครับ ทุกที่ชันหมดหมดยกเว้นตรงนี้นะครับ โอ้ ชันมากเลย ห้ามพลาดเด็ดขาดนะครับ โอ้โห ยังมีอีกชั้นหนึ่งข้างบนนะครับต้องขึ้นไปข้างบนนะครับ ไปจากทางฝั่งด้านนี้ โอ้ โอ้โห แล้วก็ขึ้นมาถึง ที่นู่นเลยนะครับพวกหมอกอะไรพวกนั้นอยู่ไกลอยู่ไกลมาก ถ้าอยู่ใกล้ๆเนี่ยเห็นชัดแน่ครับแต่ว่ามันอยู่ไกล ด้วยสายตาผมเนี่ยมองชัดเลยนะครับแต่ไม่รู้กล้องจะ มองได้ชัดหรือเปล่านะครับเดี๋ยวผมใช้ กล้องเนี่ยส่องส่องส่องซูมๆให้ชัดๆให้ทุกคนดูนะครับว่าจะเห็นเป็นยังไงนะครับ ที่ที่ผมนั่งก็จะเห็นแบบนี้นะครับ ส่องไปตรงไม่รู้เรียกว่าทะเลหมอกหรือเปล่านะครับ ตรงนู้นซึ่งคิดว่าน่าจะใช่นะครับ อยู่ในป่าอะไรอย่างนั้นนะครับ อือหือ ตอนนี้ตอนเช้านะครับสักพักสายๆเนี่ยมันก็จะหายไปนะครับ ผมเนี่ยมาแต่เช้าเพื่อที่จะดูสิ่งนี้เลยนะครับ แต่มันอยู่แค่ไกลไปหน่อยนะครับ เดี๋ยวรอบๆก็จะประมาณนี้ครับ เมื่อกี้ผมก็ขึ้นจากข้างล่างนู่นมานะครับ ข้างล่างถนนเส้นนั้นรถผมก็อยู่ข้างล่างนู่น ต้องระวังเลยนะครับ ถ้าพลาดนิดเดียวเนี่ย กลิ้ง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 ไปนู่นเลยนะครับ ซึ่งไม่ต้องบอกใครหรอกนะครับ บอกตัวเองนะครับ เพราะว่าไม่มีใครมา ขึ้นอะไรแบบนี้นะครับ มีแต่ผมเท่านั้นแหละนะครับ ที่ชอบทำอะไรบ้าๆบอๆนะครับ ไปทางฝั่งด้านนี้ก็จะเป็น อีกหมู่บ้านหนึ่งจะอยู่ตรงนู้นนะครับแล้วหมู่บ้านผมก็จะอยู่ตรงนู้นนะครับ หมู่บ้านผมไกลจากนี้ประมาณ สิบโลได้นะครับส่วนหมู่บ้านนี้ก็จะ สองสาม โลนะครับ โอเค เฮ้ยก็สวยงามเลยทีเดียวนะครับ ลมเย็นด้วยนะครับ ซึ่งคิดว่ากล้องจับได้แน่นอน ปุ๊บปุ๊บปุ๊บเลย นู่น ทะเลหมอกอยู่ในป่านู่น แจ๋วเลย โอ้โห โอ้ ลมเย็นอากาศดีสุดๆนะครับ นู่นเลยทะเลหมอก แจ๋ว พระอาทิตย์มันขึ้นฝั่งนี้นะครับ ฝั่งนี้คือพระอาทิตย์ตกนะครับ ถ้าสมมติพระอาทิตย์ขึ้นฝั่งนี้อีกนี่โอ้โหสวยงามเลยนะครับ แต่ ฝั่งนี้เป็นพระอาทิตย์ตก โดยผาตรงนี้เนี่ยที่ เห็นขุดๆแบบนี้คือทางการเข้ามาขุดครับ เพื่อที่จะเอาไปเป็นถนนลูกรังนะครับ เอาไปใส่พวกทางไปไร่ไปนาอะไรอย่างนี้ ไม่ใช่ไปนาหรอกนะครับ แถวนี้ไม่มีนานะครับ มีแต่ไร่ทางไปไร่ที่มันแบบหน้าฝนอย่างนี้นะครับ ที่มันลื่นๆชันๆเขาก็จะเอาพวกหินนี้ไปวาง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 ไว้นะครับ กันลื่นอะไรอย่างนี้นะครับ โอเค คลิปนี้ก็ง่ายๆสั้นๆนะครับ มาชมทะเลหมอกแป๊บเดียวนะครับ โอเค ก็ลาไปเลยแล้วกันนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ คลิปนี้ก็ง่ายๆสั้นๆ ตามที่บอกนะครับ โอเค ลาไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ